ไอ้เหี้ยเรื่องนี้เป็นโคตรมันอ่ะโคตรสนุก
จะเอาจริงแล้วนะเว้ย
เจ็ดเค
เฮ้ยเอาจริงเอาจริง
เฮ้ย มันหมุน
อย่างกับเฮลิคอปเตอร์
ไปเฮลิคอปเตอร์ด้วยบ่ หมดแรงว่ะ
<laughs>
Son of the Beast เลยเนี่ย
แล้วบอกว่ากูรับผิดชอบจริงๆพูดไทยคำอังกฤษคำแกแล้วมันสั้นแล้วมันปิดจริงๆ
เออ เออ
หาให้รู้
<laughs>
สมัยนะ
เจอ
โคตรชอบเลยว่ะ
สวัสดีครับเรื่องผมก็โจนะครับผมอาจจะเสียงเบาๆหน่อยนะครับเพราะตอนนี้มันดึกแล้วนะครับ ผมก็ดูไว้ทั้งหมดเนี่ย4ตอนนะครับผมต้องบอกไว้เลยตอนที่5ผมยังไม่ได้ดูนะครับผมรอดูเสียงตอบรับก่อนว่า มีคนชอบเยอะไหมมีคนอยากให้ทำต่อไหมนะครับผมถ้ามันมีผมก็จะไป รีแอ็ค ต่อ ให้มันน่าจะจบไปเลยนะครับผมแล้วค่อยมาตัดเอานะครับผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับผมอย่าลืมนะครับมาดูช่องผมนะครับผมมาดูแค่ reaction นะครับอย่ามาดูการ์ตูนผ่านทางช่องผมนะครับผม ความเป็นจริงผมอยากจะเอาหน้าตัวเองขึ้นอย่างเดียวด้วยซ้ำนะครับผมแต่ว่า เดี๋ยวมันจะลำบากคนดูเอานะครับผมพอเข้าใจอยู่นะครับผมเลยจะทำให้มันแบบ ดูน่าหงุดหงิดที่สุดนะครับเพื่อให้คนธรรมดาเนี่ยคนทุกคนเนี่ย ไปดูทาง ช่องทางที่ผมให้ไปนะครับผมอยู่ใต้ description นะครับโอเคไหมครับผม ไปถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะครับผม แล้วก็ถ้าอยากให้ทำต่อหรือไม่ก็คอมเมนต์ไว้นะครับผมจะได้ไปดูตอนที่เหลือต่อเพราะตอนนี้ยังไม่ดูขอย้ำอีกทีนะยังไม่ได้ดูแต่อย่า spoil นะครับผมห้าม spoil นะ เอาล่ะผมว่าผมพูดมากเกินไปละ ไปดูกันดีกว่า
อัดใจแก่เทอร์โบให้เรียนตุ้มเป๊ะไอ้เชี่ยโคตรสนุกอะ การ์ตูนมันสนุกจริงนะเว้ย
โอคารุนนำไปก่อนเลย
ไม่ครับ จังหวะนี้มันต้อง lady first สิครับ
ดูสิแดงเขาน้ำตารื้นแล้วนะ
อย่ามามุสาวาบึ้งไม่เนียนครับ ถ้าเดินไปพร้อม
อย่ามาพูดสาวไม่เนียนครับ
กันก็แฟร์ๆแล้วครับ
ไอ้เชี่ย
เดี๋ยวเถอะโอคารุนนายเดินตามหลังฉันนี่
เย้ยคุณอายาเสขี้โกงฉวยจังหวะโวยวายเดินข้างหลังแทนดิครับ
ตอนนี้ก็แสะ
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่านะ
ไอ้เหี้ย
ไปเถอะ
ครับ
ว่าแต่ถ้าเจอยายแก่เทอร์โบต้องทำยังไงนะต้องต่อยมันใช่ไหม
ใช่ที่ไหนล่ะครับต้องรอให้มันออกจากเมืองโชโนะแยกมันให้หลุดจากวิญญาณติดที่ครับถ้าทำแบบนั้นมันจะอ่อนกำลังลงจนพวกเราก็น่าจะปราบได้
จริงด้วยลืมไปเลยแต่ว่านะพวกเราก็ปราบมนุษย์ต่างดาวบิ๊กบัมมาแล้วอาจจะฉลุยเกินคาดก็ได้
เมื่อกี้ยังขาสั่นเลยแท้ๆ
แหมนั่นมันแค่ยายแก่เองถ้าผ่านไอ้ตัวใหญ่แบบนั้นมาได้ยายแก่ก็แค่สิว
อุ้ยไอ้เชี่ย
ทำยังไงดีครับ
โคตรเท่เลย
โอ้ใจเย็นก่อนเมื่อกี้บอกเองนี่ว่าต้องออกจากเมืองโชโนะอะรีบเห็นกัน อะไรอีก
ไอ้เชี่ย
ไว้ตายแล้วแบบนี้ก็ได้เหรอ
แอบกำลังมาทางนี้แล้ว
ไอ้สัตว์ยังคนน่ากลัว
เราต้องทำได้แน่
อุ้ย
ไปเลย
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย
คุณอายาเซช่วยปลดปล่อยคำสาปผมด้วยครับผมจะหาทางทำอะไรสักอย่างดู
เข้าใจแล้วงั้นฝากด้วยนะ
ครับจะพยายามครับ
มาแล้วเดียว
เฮ้ยไม่ไหวไม่น่าจะทำได้ ผมนี่มันไร้ประโยชน์จริงๆ
จริงด้วยมองโลกในแง่ร้ายสุดกูดเลยนี่นะ
ผมไม่น่าจะทำได้
สู้เขานะเดี๋ยวฉันคอยเชียร์สู้เขา
แบบนี้ยิ่งโคตรกดดันเลย
ไม่โคตรเท่เลยอ่ะ
เอ๊ะ
ไม่จริงนะ
เดี๋ยวสิครับคุณอายาเซเป็นอะไรไปนะครับ
ทำไม มองไม่เห็นเลยล่ะพลังของคำสาปมันหายไปแล้ว
คืนไอ้นั่นให้กับเองแล้วคำสาปก็เลยหายไปเล่นเอาตกใจเลยล่ะใครจะคิดว่าใช้ประโยชน์จากคำสาปจนแปลงร่างได้ด้วยแต่ไม่ยอมให้ทำอย่างหวังหรอก
อ๋อ เอ้า ไอ้เหี้ยแล้วมันเอาหำกูคืนแล้วกูพลังมันริบพลังกูไปแล้ว
ขี้ขโมยไม่ยอมให้เอาพลังข้าไปใช้หรอก
คุณยายเหลี่ยมอะ
ยายเหลี่ยมเขาทำไงอ่ะทีนี้
ข้าจะค่อยๆกินพวกเองแล้วเคี้ยวให้ละเอียดก่อนกลืนเอง
จงท้าทายมัน เจ้านั่นมีความมั่นใจในฝีเท้าของตัวเองอย่างมาก ถ้าไปยั่วโมโหเดี๋ยวมันก็จะไล่ตามไปเอง
กลัวว่าจะแพ้การดวลฝีเท้าหรือไงเล่า
อ๋อ นี่
เอาแต่ใช้กำลังเข้าว่าแบบนี้ทุเรศจะจัดเลยแล้วแกชื่อยายแก่เทอร์โบไม่ใช่หรือไงถ้าไม่ใช้
อืม
เย็ดเย่
ความเร็วของฝีเท้ามาสู้ก็เสียชื่อแย่สิชื่อเทอร์โบมันต้องใช้ความเร็วมาดวลกันให้สมชื่อเทอร์โบสิเว้ย
เย็ดเย่ เอาเลยว่ะโอ้มันบ่ชอบไปหลีมันบ่ชอบเป็นคนไทยหลี
เออ เออ
พวกเอง คิดว่ากำลังยั่วโมโหใครอยู่ไม่ทราบอย่างข้าจะแพ้การดวลความเร็วได้ยังไงกันงั้นก็ได้ถ้ามาท้ากันข้าก็จัดให้อย่างพวกเองข้าจะจับกินตอนไหนก็ได้อยู่แล้ว
เฮ้ย เย็ดเย่
และกติกาละว่าไงเส้นชัยอยู่ไหนล่ะ
ยายสปีดกู
ดวลแบบไม่มีเส้นชัยและเราจะแข่งวิ่งไล่จับกันถ้าจับพวกเราได้แกก็จะชนะง่ายใช่ไหมล่ะ ก่อนจะเริ่มก็นับเวลาไป10 นาที
อืม
ระหว่างนั้นพวกเราจะเป็นฝ่ายหนีไปเองนี่เป็นกติกาเพราะงั้นห้ามแหกกฎ ถ้าแหกกฎก็เท่ากับตำนานยายแก่เทอร์โบเป็นเรื่องโกหกทั้งเพ
เย็ดเย่
ได้เลยข้าเกลียดคนไม่รักษากติกาอยู่แล้ว
งั้นก็เริ่มเลยโอคาโดน
คุยได้เฉยเลยยายแก่เนี่ย
เออ
ไอ้เหี้ย
สุดยอดผมนึกว่าจะต้องตายซะแล้วคุณอายาเซเป็นอัจฉริยะเหรอครับ
ยายแกเอาด้วยวะ
ยายแกเอาด้วย
รู้งี้ถ่วงเวลาให้เยอะกว่านี้หน่อยก็ดี10 นาทีอาจจะแค่เฉือนชานเมืองเอง
5 นาที
5 นาทีพ่อมึง
8 นาที
ให้เดี๋ยวก่อนนะถ้ามีนับเลขของเจ้านั่น
นับคุยเลย นับโคตรมั่วเลยเหี้ย
<laughs>
นับโคตรมั่วเลยเหี้ย เอา
คุณอายาเซครับ
อุ้ยเหี้ย
ยายแก่แม่ง
คุณอายาเซ
เท่านี้ก็ครบ10 นาทีของยายนั่นแล้วต่อไปก็ต้องนับ10 นาทีสำหรับแกบ้าง
ไอสัตว์10 นาทีพ่อมึงดิ
20 1 นาที
แบบนี้มันขี้โกงนี่นะปล่อยคุณอายาเซเดี๋ยวนี้เลยนะ
2 นาที 6
หยุดนะนับเลขแบบนั้นก็บ้าแล้ว
5 17
ไอ้เชี่ยนี่
ไหนบอกว่าจะเล่นตามกติกาไง
ไม่มีกติกาบังคับการนับ4 นาที
อ๋อ
ยาย
5 นาที
ยายแม่งเหลี่ยม
ยาย
ตลก
สัตว์
แก่แกแบบเหลี่ยมจัดอะ
เลยนะหยุดนับเลขเดี๋ยวนี้เลย
ยายเหลี่ยม
ครบแล้ว
ไอ้เหี้ย
จับเองได้แล้ว
แต่โอคารุนเป็นพวกหัวทึบซะด้วยบางทีต่อไปต้องให้ฉันช่วยอยู่ดี
เฮ้ย
เอานมมาให้ดูซะ
อะไรวะ โอ้ยดูดนมโอ้ยเหี้ย
อย่ามาดูดนมข้าตามใจชอบนะเว้ย
ไอ้เหี้ย
นมยาย
ดูดนมยาย
เอ้า
โอ้
ไม่เหลือเรี่ยวแรงเลย
อะไรวะ
เป็นเพราะชุดที่มันสวมอยู่บัดซบ
ไอ้เหี้ย ดูดนมยาย
เออ
ไอ้เหี้ย
ดันมาทำให้ต้องเปลืองแรงซะได้ ไอ้ระยำตำบอล
ไอ้ระยำตำบอล
อย่าบอกนะว่าพวกมันมีเส้นสายกับไอ้พวกหมอผีนะ แต่ช่างเถอะกินนางผู้หญิงให้มันจบๆไปก็พอ
เอา
อะไรกันไอ้ความรู้สึกที่เหมือนกับถูกบดขยี้นี่
เอามึงโดน
ไม่เห็นแต่ก็สัมผัสได้ชัดเจน เป็นเพราะร่างต้นใหญ่แก่เข้าไปสิงถึงรับรู้ได้ชัดแจ๋ว
เฮ้ย
ด้วยการสัมผัสไงล่ะ
นี่ไง แล้วก็ยับยั้งพลังซะ
สันดานเสียนางเวนอะไรเอ้ย เดี๋ยวนี้นะ
หยุดเคยว่ามันฉลาดดีนะ นี่
ขอบคุณที่ช่วยนะครับคุณอายาเซะ
ฉันต่างหากที่ต้องพูดแจ๋วมากโอคารุ
ไอ้พวกมาซบปล่อยข้าออกไปจากไอ้หนูนี่เดี๋ยวนี้
จับตัวได้แล้วนะอย่าแก่สิงเกรง
เอา
แก่ตัว เรียบร้อย อะไรวะเฮ้ยปู
ปูยักษ์
ขายพวกนี้ให้ตายไปเลย
สัตว์เลี้ยงมึงเหรอ
เอา ไอ้เหี้ยจะได้พักผ่อนไปไหนไอ้เหี้ย
กดอีลุงตุงนัง
เออไม่คุยลุงตุงลังอะ
แม่งมาเรื่อยเลย
ไม่เกลียดเลยก็ไม่รู้ไอ้เหี้ย โอ้ยโคตรเท่ไอ้เหี้ยนี่เท่จริงอันนี้เอเลี่ยนไหมหรือผี
วิญญาณติดที่ถึงจะเป็นปูล่ะครับ
เออ
ยายฉันจะเคยบอกเอาไว้ ว่าตอนวิญญาณคนตายข้ามแม่น้ำจะสื่อรูปลักษณ์จะเปลี่ยนไปเป็นปูนะสิ
เอาเหรอ เป็นงั้นเหรอ อ่ะแล้วสรุปไอ้ปูนักมวยที่มึงบอกกูเป็นผีจริงไหม
เอา
อะไรอะ
โอคารุนรีบ
มันเห็นรูปหมีมันไปทุบรูปหมี
ใช่ป่ะ มันเอ๋อ <laughs> มันเอ๋อผีมันเอ๋อ
ต้องดูยายดิยายแบบแต่นี่เว้ยนี่ แม่ง
ผีไม่โคตรยาวอ่ะ
เด็กปากไม่สิ้นกลิ่น
คุณอายาเซะเร็วสิครับ
อยากเอาเรื่องเลยนะคราวนี้มีร่างต้นอยู่ด้วยไม่เหมือนทุกที
เออ ไอ้เหี้ยกลายเป็นงู
มาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว
เฮ้ยเจเคมาแล้วว่ะ เฮ้ยแล้วว่ะ
กะเอาตายเลยนี่
โอ้ยไอ้บัดซบ อย่าเอาพลังของข้ามาใช้เอาเองสิวะ
แบบนี้ใช้ได้เลยจะบังคับน่าจะเจ็บ
โมโมจังแย่แล้ววะ
โมโมจังแย่แล้ววะ พูดตรงแล้วโคตรชอบเลยแบบแย่แล้วแย่แล้วผมทำไม่ได้วะแบบมัน คำพูดมันพยายามแอคนะแต่สิ่งที่มันพูดไม่ใช่สิ่งที่แอคอะรู้ไหม
พอดีโมโมจังหนักเกินไปเลยหักเลี้ยวไม่ได้
พอดีโมจังหนักเกินไปเลยหักเลี้ยวไม่ได้
หักเลี้ยวไม่ได้
ไอ้เหี้ยเรื่องนี้เป็นโคตรมันอะโคตรสนุก
จริงแล้วนะเว้ย
เจ็ดเคเฮ้ย มันหมุนไปเฮลิคอปเตอร์ด้วยบ่ หมดแรงว่ะ หมดแรงว่ะ มันเป็น เรื่องนี้แม่งเท่มากอ่ะ สนุกไม่ผ่ายเลย ห่อเหี่ยวเลยว่ะ
ช่วยฉันไว้จริงๆ
เอาจริงไปครั้งหนึ่งแล้วด้วยว่ะ
แบบเอาจริงได้สองครั้งใช่ไหมแต่เราทิ้งระยะไกลมาแล้ว
ไอ้ปุ๋ยเคี้ยนี่แม่งก็ตามมานะไอ้เหี้ยนี่ โคตรมันอ่ะ
ข้างหลังมีใบหน้าติด
แม่งมีแต่การ์ตูนสนุกสนุกตั้งแต่ไอ้อะไรนะ
ยังมีคนอยู่อีกเพียบด้วย
นั่นอะไรอ่ะอุ้มขี่หลังวิ่งฉิวเลย
เอาเป็นเอาตายใหญ่เชียวเห็นแล้วหาจัง
เอาไอ้เหี้ยพวกโซเชียลไอ้เหี้ยนี่มาแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้ว คล้ายๆไคจู เหมือนไคจูโนแปด
โบเลยวะ
บ่รู้
แรงกายก็จะหมดก๊อกแล้ว
จากแรงกายก็จะหมดก๊อกแล้ววะ
เอาจริงไปก็ไม่ช่วยระยะทางนอกเมืองโชโนะมันไกลเกินไปขืนเป็นแบบนี้โดนไล่ทันและจับกินแน่
อยากจะ crazy
อย่างนี้คือ
มาลองดูเลยแล้วกันโอคารุนเลี้ยวขวาตรงหน้า
ยินดีต้อนรับค่ะไม่ทราบว่ากี่ท่านคะ
สองท่านค่ะ
อันนี้มันอันนี้ว่ะ
ขึ้นไปชั้นหนึ่งเร็วถ้าเป็นที่แคบๆคงไล่ตามยาก
มันหลุดมาเลย ไม่ใช่ โอ้โห แล้วคนมันเห็นไหมนะ อ๋อเป็นบ่อน้ำร้อนคุณต้องมาหลุดไอ้เหี้ย
ที่นี่ที่ไหนเนี่ย
แล้วมาบ่อน้ำร้อนทำไมวะ
มันจะหนีเข้าที่แคบไง
น้ำไปเขตถนัดของปูเลย
แหล่งน้ำไปเขตถนัดของ
นี่ไม่ใช่แหล่งน้ำธรรมดา เพราะนี่คือบ่อน้ำร้อนไฟ
แต่มันน้ำร้อนนะมันจะโดนต้มเหรอ ปูต้ม
โดนน้ำร้อนแล้วเนื้อมันจะแข็งแน่นเลยใช่ไหมล่ะถ้าเนื้อมันแข็งแน่นก็เท่ากับเส้นใยกล้ามเนื้อมันแข็งจนเคลื่อนไหวช้าลงใช่
ผู้ฉลาด
เฮีย
ปูในทักโซ อ๋อแดงสุกเลย
มันได้แล้วล่ะครับ
ต้มสุกเลยตัวมันแดง
กินได้ไหม กินนะ
ไอ้
คุณเจ้าจะกินมันมาตลอดเลยล่ะครับ
ต้มสุกเลย
รีบเพ่นกันเถอะครับ
ถ้าวิ่งตามเส้นนี้ไปก็จะออกจากเมืองโชโนะได้แล้วล่ะ ว่าแต่เหมือนคนจะน้อยกว่าเมื่อกี้หรือเปล่าเนี่ย
คล้ายๆไคจูโนแปดเลยนะเฮ้ย อะไรวะ มึงเป็นใคร
นั่นอะไรอ่ะ
อันนี้วัด อะไร อะไรเนี่ยมนุษย์สปีดบ่
ใครจะยอมให้พวกเองหนีง่ายๆโชโนมันมีสุสานขนาดใหญ่อยู่ด้วยนะเว้ยข้าก็แค่ยืมพลังของพวกวิญญาณที่หลับไหลอยู่ที่นั่นมานิดหน่อย
โอ้ คือ
คนนะเอามาสิงคน
ข้ายังไงล่ะ
ไอ้คนก็มีแบบเทพปกปักใช่ไหมอันนี้ผีมันก็ช่วยกันได้เหมือนกันไอ้เหี้ยแล้ววิ่งมาแบบจะแก้
คุณอายาเซครับ
อุ้ย
พวกแกจะไม่ได้ออกจากเมืองโชโนหรอก
โอ้โห
เหี้ยโดนล้อม
ปูโบราณ ปูผีปูปีศาจ
เลย
เอ๊ะจะดีเหรอครับถึงเอาจริงตอนนี้แต่ก็ไปไม่ถึงเมืองข้างๆนะครับ
ถ้าไม่ใช้แล้วก็ตายตอนนี้แน่ เชื่อมั่นในตัวเองสิ
มาแล้วว่ะ เจ้าจะต้องเชื่อมั่น
เฮ้ยหดหูวะ
โอ้ยหดหูวะ
ขืนใช้อีกครั้งไอเด็กนี่ขยับตัวไม่ได้แน่
โอ้ยนี่ ไอ้เหี้ยมันเท่อะมันทั้งเท่ทั้งงานทุกอย่างเลย ไอ้เหี้ยแล้วเพลงมันเป็นเพลงยี่ด้วยนะ เพลงมีมอ่ะเพลงวิ่งอ่ะ ตื่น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  เจ็ดเก้ สปีด โอ้
ไม่เรียกความเร็วนะ
เรื่องความเร็ว
ผมหักเลี้ยวไม่ได้
ผมหักเลี้ยวไม่ได้อะ ตัวดัก โอ้นี่ไงวิธีหักเลี้ยว โคตรเท่เลยอ่ะ เจ็ดแม่ โอ้มาอีกแล้วไอ้ปูเหี้ยนี่
อย่าเพิ่งหยุดนะ
เจ็ดแม่ โอ้ยโมโหแล้ววะ เพลงเหี้ยมาก
คนเราต้องกลับเส้นทางเดิมแล้วนะ
เพลงแม่งแบบโคตรเหี้ย
โอ้ยอย่างเงี้ย โอ้โห
รถไฟ
กลับร่างเดิมแล้วนี่
เอ๊ะ
อ๋อกำลังเดิมแล้ว
อย่าปล่อยร่วงกันทันสิยา
ควบคุมควบคุม ควบคุม อย่างเงี้ย โอคารุเตรียม landing
โอคารุ landing
โอคารุ landing
เหนื่อยยากหาย
เรียบร้อย วิธีนี้
ผมไม่ไหวแล้วครับ ถึงขีดจำกัดแล้ว เหมือนตัวจะแหลกเป็นเสียงๆเลยครับ
อันนี้ก็บีเกินนึกว่าเครื่องไหนจะหลุดออกจากทางปากแล้ว ยังขึ้นโอคารอน เหลืออีกแค่นิดเดียวแล้วล่ะ ยายแก่เทอร์โบมัน
อ้าว
แย่แล้วเผลอปล่อยหลุดมือ
เอา
เอ๊ะ
โอ้ยเหี้ยไม่ออกมาแล้วไอ้สัตว์ แก่ไอ้เหี้ยนี่
อภัยให้ไม่ได้ เล่นขี้โกงตลอดทางเลย ถ้าถามว่าข้าไม่ถูกใจอะไรแล้วก็
ขี้โกงพ่อมึง
พวกเองมันไม่รู้จักการให้ความเคารพผู้สูงวัย
โอ้โหแล้วลูกน้องแกแบบยัดเก้
โอ
โคตร้ปังโคตรตัวมัมเลยวะ
แม่งเหมือนลุงตู่เลยมึงเห็นไหมตรงเนี้ย
บอกตามตรงไม่เคยเห็นคนแก่รังแกเด็กขนาดนี้มา
คือใคร
เออว่ะ
ก่อน
เออ
โคตร respect เลยว่ะค่ะ
พูดภาษาเดียวกันสิโว้ยนางเสงเครง
โคตร respect เลยว่ะค่ะ
พูดอังกฤษใส่ให้คนแก่ยังข้างงสินะนางสันดานเสีย
<laughs> เสียให้คนแก่
พวกไทยคำอังกฤษคำข้าละเกลียดชิบเป๋ง
ไอ้ผีนี่มัน ไอ้เหี้ยผีเหี้ยนี่มันอินเตอร์พอสมควรเลยวะ
ใหญ่
โอ้โหรวมร่างกับปูเลยบอก ชิดแม่
แกมัน son of a bitch จริง
ส่วนออฟเดอะบีเลยเนี่ย
แล้วบอกว่ากูรับผิดชอบจริงๆพูดไทยคำอังกฤษคำแกแล้วมันซ้ำแล้วมันปิด
เออ เออ
เดี๋ยวข้าจะ
จริง
อ่านให้รู้
แกออกจากเมือง
สมัยนะ
ๆเออ
โชโนะได้แล้วไม่ใช่หรือ
อินเตอร์
โคตรชอบเลยว่ะ
ไง ข้าจะรอให้พวกแกหนีละกัน
โคตรชอบเลยว่ะ
สัก10 นาทีหรือ20 นาทีดี
งั้นฉันขอ1 วิก็แล้วกัน
เฮ้ย
เพราะพลังของฉันคือการจับอะไรก็ได้ ยังไงล่ะ
เฮ้ย เฮ้ย จับรถไฟไอ้เหี้ย
เหมือนรถไฟเลยละ
อ๋อมันเลยตอนที่มันเห็นรถไฟมันเลยลงไปตรงนั้น
เออ
ยายแก่เทอร์โบในอดีตเคยมีฉายาว่ายายแก่100 กิโลแต่รถไฟสายทาคาซากิมีความเร็วสูงสุด120 กิโล
อ๋อ
เร็วกว่ามันเร็วกว่า
ตามเราไม่ทัน
อ๋อ
โอ้ยช้าจังเลยยายแก่ยืดยาด
ไอ้เหี้ยแล้วมันอยู่ในหน้ากูไล่ไปโคตรเหี้ยเลย
เชี่ย เออ แกตายเนี่ย แกแค่เฮ้ยกูชอบอ่ะมันใช้วิธีแบบนั้นชนะไม่ได้มันเลยใช้แบบ
โอ้ย
อันเนี้ย
ไฟมันไม่ได้วิ่งความเร็วสูงสุดตลอดนะ
วิทยาศาสตร์ เอาอีกมึงรู้ได้ยังไงเนี่ยมึงอยู่ในหลุมมาตั้งนานมึงรู้ได้ไง
ข้านะวิ่งได้เร็ว100 กิโลตลอดเวลา
เอาเหรอ
เอาแล้ว
ที่จะไม่ให้หนีมันคือฉันต่างหากแหละยายขี้แพ้เอ้ย เป็นไปอย่างที่ยายพูดเอาไว้เลยถ้ายั่วโมโหมันก็จะเล่นด้วย
เออ
เออ
ตกลงมาสู่หลุมพรางแห่งความ
อีโก้สูง
อีโก้มันสูง
พ่ายแพ้ เต็มเต็มเลยล่ะ
เออ
ยัดแค่แล้วโอ้เป็นแผนด้วยวะโอ้เท่เลยตัดโคตร
เออ
ดีจ้า
เท่เลย
เข้าเขตแดนยายแก่เลย
ขอต้อนรับสู่เมืองคามิโกเอะ
เจ็ดแค่โคตรเท่แล้วยายแก่มันยืนรอโคตรเท่อะ
คุณพี่เท้าไวมากจริงๆนะคะ
อืม
รู้เลยว่าไม่ใช่แค่แก่แต่เก่าของแท้เลยไม่มีใครเอาชนะคุณพี่ได้หรอกค่ะ
อืม
แต่การดวลครั้งนี้
อืม
ฉันเป็นฝ่ายชนะ
โอ้โคตรเท่อะไอ้เหี้ย โอ้แม่งพลิกกันไปพลิกกันมาโคตรเท่เลย มันไม่ได้สักแต่จะต่อยจะตีกันน่ะ อุ้ย อะไรวะนั่นอ่ะอ๋อวิญญาณออกเหรอ โอเค กูลำบากกู
โอ๊ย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 
ไปแล้ว ขจัดวิญญาณ
คุณอายาเซที่นี่ที่ไหนอะครับแถวไหนละปัวยายแก่เทอร์โบ
จะกำจัดได้แล้ว
ไปละ
ความจริงแล้ว ก็ไม่ได้อยากใช้วิธีการรุนแรงแบบนี้เลย ที่นี่มีเด็กผู้หญิงวัยประมาณเจ้า ถูกกระทำชำเราแล้วแยกชิ้นส่วนกระจัดกระจาย พวกเธอเหล่านั้นเองก็ไม่ได้มาเป็นวิญญาณร้ายเพราะอยากจะเป็น หมอผีอย่างพวกข้าเองไล่ตามยายเทอร์โบมาตลอดตั้งแต่สมัยก่อนแล้ว
เชี่ย
ทุกครั้งที่ยายแก่ปรากฏตัว จะต้องมีที่ที่มีวิญญาณเด็กสาวที่ต้องตายอย่างไม่ยุติธรรมนางอาจจะคอยวนเวียนไปมาเพื่อปลอบประโลมเด็กสาวที่ไปสู่สุคติไม่ได้ก็ได้ แต่ว่าถ้าเกิดคนตายทำร้ายคนเป็นมันก็คนละเรื่องจำเป็นจะต้องใช้กำลังบังคับส่งไปโลกหน้า คนเป็นก็เช่นกัน ต้องไม่ทำอะไรลบหลู่เกียรติคนตาย
โอ้คุณยายมันเลยเอาหำมึงไป
ใช่ใช่
โอ้ยเชี่ยกูโอ้โหใช่ดีว่ะโอ้คุณยายแกก็
ล่า
แต่กูไม่เกี่ยวเลยหำกูไม่เกี่ยวสิกูไม่ได้ไปทำอะไรเนี่ยไอ้เหี้ย กูรู้สึกกูดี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 
พวกที่ย่างกรายเข้ามาในอาณาเขตของพวกเขา จะถูกฆ่าตายมันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรเลยเพราะว่านั่น คือกฎกติกาในการอยู่ร่วมกันของคนเป็นและคนตายไงล่ะ
โอ้ดีเลยว่ะทีเนี้ย
ยังชั่วที่ปลอดภัยดี
โอ้ยยายแกอย่าจงเอาชิ้นใหญ่ๆไปกินสิยะ
ไอ้เหี้ยกินปู
ไม่ส่งปูชิ้นนี้มาหนูพังดีวีดีมากาโทโนยก
แน่ลองดูสิว่าสินค้าทาคากุระเคนโดนเผายกแผงแน่
เอาท่านเคนเป็นตัวประกันแบบนี้ไม่ใช่คนแล้ว
คนที่เอาบากะโทโนะเป็นตัวประกัน
มันก็มีอยู่ตรงตัวเลยผมจะไปกิน
ว่าตอนนี้ผมยังไม่รู้สึกหิวถ้าไม่รังเกียจเยอะ
กล้ามปูอยู่ตรงหน้ายังไม่อยากกินไอ้นี่ถ้าจะไม่เอาถ่านเว้ย
ไม่ใช่คนแล้วล่ะ
ถ้าตามปกติแล้วก็ผมซอยแหลกเลยครับเพิ่งจะเจอไอ้ตัวแบบนั้นมายังกล้ากินปูได้อีกนะครับ
งั้นเจ้าต้องเจอตัวอะไรเมื่อไหร่ถึงจะอยากกินได้แล้ววะไอ้หนุ่มเฮงซวยเอาแต่ใจ
ผมไม่อยากคุยแล้วครับ
บอกแล้วผมไม่อยากคุยครับ
มันน่ารำคาญนะนี่แกมีไอ้จ้อนติดอยู่แน่นะ
ก็ต้องมีสิครับ
เอามีแล้วเหรอ
นะครับที่ช่วยเอามาคืนให้
ไหนเอามาดูดิ
ฮะ
ก็เปิดให้ดู
ไหนเอามาดูดิ
มีอยู่จริงไหม
คือว่าคนคนนี้เขาติ๊งตองหรือเปล่าครับเนี่ย
อืม
นี่คุณสติเพี้ยนไปแล้วเหรอครับคุณจะใส่ทำอะไรสักอย่างทีสิครับ
อะไรของมึงเนี่ย
คนในบ้านนี่สมองไปหมดแล้ว
หยุดเดี๋ยวนี้นะไอ้หนู
ขอดูหำหน่อย ไอ้เรื่องนี้เป็นสนุกดีว่ะ
ขอบคุณที่ช่วยดูแลหลายเรื่องนะครับ
เดินทางกลางดึกก็ระวังด้วยนะ
ยังไงก็คงปลอดภัยกว่าบ้านนี้แหละครับ
คราวหน้าเจ้าไม่รอดแน่
ผมจะรอดให้ดูครับ
เฮ้ยหนาวเว้ย
ปล่อยไปเหอะยายแก่นั่นน่ะเขาไม่ได้พูดจริงจังอะไรอยู่แล้ว คงอยากทำให้โอคารุนที่ไม่กินปูแถมดูซึมๆร่าเริงขึ้นมาบ้างละมั้ง
เป็นแบบนั้นเองเหรอครับแบบว่าขอโทษนะครับที่ทำให้เป็นห่วงนะจะใช่ได้ไงเล่า ถ้างั้นลาก่อนนะครับ
ก็คือได้หำคืนแล้วเอาพลังก็หายไปแล้วนี่ทั้งนั้นนะใช่ไหม หำมาคืนแล้วอะ
ตอนก็หายอะคำคืนละ
ลาก่อนเหรอ ลาก่อน
ลาก่อนงั้นเหรอ ลาก่อนนี่มัน
ลาก่อนเนี่ยนะ ลาก่อนเหรอ ลาก่อนมันก็ ลาก่อน ลาก่อนเหรอ
ลาก่อนเหรอ
โอคารุน ไว้เจอกันพรุ่งนี้ <laughs>
เด็ดเคคำนี้ดีกว่าคำนี้ดีกว่าเด็ดเค
ครับ
คำง่ายๆแค่นี้ อ่ะจบแล้ว พอแค่นี้ดีกว่ากลัวมันดูจบแล้วล่ะมันดูจบ sequence แรกไปแล้วอะ
อืม <laughs> ซีเควนแรกยาเทอร์โบ
พอแล้ว เนี่ยการ์ตูนแม่งโคตรสนุกเลย ไอ้เรื่องนี้ภูมิมาแนะนำกูเนี่ยต้องมีเดี๋ยวผมต้องแนะนำการ์ตูนอย่างนี้
เออ
ไอ้ต้องแนะนำการ์ตูนอย่างนี้ดูไอ้เหี้ยไอ้สัตว์โคตรสนุกอะ
เออไม่ใช่ อะไรที่แม่งคางแหลมๆไอ้เหี้ย
<chuckles>
แค่เห็นหน้าตัวละครก็ไม่อยากดูละ
ก็เห็นไอ้เหี้ยเรื่องนั้นน่ะ กูพยายามสนุก แต่เรื่องเนี้ยกูไม่ต้องพยายามเลยอะเข้าใจปะมันสนุกมากอะ ทุกอย่างมันสนุกไปหมดเลยอะไม่รู้ดิ มึงเห็นตอนมันพูดที่มันดูเหมือนพูดปัญญาอ่อนปัญญาอ่อนกันปะ
เออ
ไอ้เหี้ยแต่แบบ มันน่าฟังอะคำพูดมันดูแบบฟังแล้วมันรู้สึก สนุกไปกับมันอะ
มันดูแบบใครเครียดดูแบบสนุกดูเพลินเลยอะ
มันแบบพอมันตลกมันก็ตลกอะแต่พอมันจะแบบจะซึ้งอยู่ดีมันก็ตัดซึ้งแล้วมันก็ก็โอเคนะมันแม่งโคตรมันอะ แม่งโคตรมันเลยเว้ยไอ้เหี้ยฉากวิ่งฉากอะไรอะ เหี้ยแต่กูชอบอันนี้ที่สุดนะเรื่องนี้กูไม่รู้ว่าใครชอบอะไรนะเว้ยแต่ส่วนตัวกูอะ กูชอบไอ้เรื่องแบบว่า เรื่องผีมันอะไอ้เรื่องผีแล้วมันแบบว่า ผีมันจะมีจุดอ่อนอะเข้าใจปะ
อ๋อเออหาก่อน
ผีมันจะมีจุดอ่อนแบบ ของมันอะไอ้ยายสปีดไปท้ามันสู้อะไรอย่างงี้ใช่ไหมไอ้นักซูโม่ก็ถ้ามันเอามือแตะพื้นมือมันจะหายใช่ปะ มันก็ตามแบบแต่ซูโม่นี่มันออกวงกลมไงกูไม่รู้ว่ามันจริงมากแค่ไหนอะ
เออ
บอกมากูไม่รู้ขนาดนั้นแต่ตอนเนี้ย กูอยากเห็นเอเลี่ยนมันไม่มีเลยอะมันไม่มีเอเลี่ยนเลยบูม
อ๋ออ๋อถ้าเอเลี่ยนน่ะต้องหลังๆอันนี้มันจะผีหน่อย
เอเลี่ยนต้องหลังๆใช่ไหมหลังของมึงนี่คือตอนหลังๆหรือว่าตอนหน้าๆหรือยังไง
ใช่ใช่ใช่ ก็หน้าหน้าด้วยอ่ะบอกกันหน้าหน้าด้วย
แอคต่อไปคือผีอีกรอบหนึ่งอะแล้วค่อยเป็นเอเลี่ยน
ฮะ กูอยากเห็นเอเลี่ยนล่ะไหนไอ้ปูมึงอ่ะมึงบอกปูที่กูชอบอยู่ไหนปูอ่ะ
เฮ้ยเอ้ยมันจะโผล่มาแล้วแอคหน้าป่ะแบ็คกูมันจะโผล่มาแอคหน้าป่ะ
เป็นปูเลย
นี
นี่
่
เนี่ยปูไปไหนมึงบอกกูไม่มีจริงเลย เนี่ย
ถ้าตามถ้ายังเป็นแบบเออยังไงนะครับบทหนึ่งอะปูก็น่าจะบทที่สามมั้งนะ
อ๋อเหรอ
ใช่ปะ ประมาณบทที่สามอะเออ
เจ้ ย
อ๋อเออมันหลังจากไอ้นั่นนี่หว่าเออ
เชี่ยแสดงว่าพระเอกแม่งจะสู้กับปูวะเอาแบบต่อยอ่ะปูแม่งไม่น่าใช่คนดีเลยเฮียหรือเป็นคนดีวะ ไม่รู้อ่ะ
ต้องรอดูต้องรอดูเลย
เอาจริงๆยายสปีดกูก็ชอบนะแบบว่า มันตลกอ่ะแบบไอ้ฉากที่แม่งพูดว่าโอ้ยพูดไทยเขามากินคันแล้วไม่ชอบเลยยายซันบบิชว่ะยัยโคตร
มันไม่ใช่ปูนะโมจิมันเป็นกุ้งเลยบอกกันแล้วนะ
ใคร
บอกกันแล้วแหละมันที่นักมวยมันไม่ใช่ปูมันเป็นกุ้ง
กุ้งอะไร มันไม่ใช่กุ้งแน่ๆอันหน้าอย่างเงี้ย มันเหมือนปูมากกว่ามันเป็นอะไรทั้งนั้นนะ
อันนี้กูไม่แน่กูจำไม่ได้แต่กูจำได้ว่ามันไม่ใช่ปูมันจะเป็นไม่กุ้งก็ล็อบสเตอร์หรือเหี้ยอะไรสักอย่างอ่ะ
เหรอเฮ้ยแต่กูจำได้เหมือนมีคนเคยคอมเมนต์ในคลิปกูเลยนะว่ามันไม่ใช่ปูพี่มันเป็น
เออ
มันพูดเหมือนมึงเลยแหละมันไม่ใช่ปูแต่มันเป็นเหี้ยอะไรสักอย่างอะแต่มันตอนนี้กูเห็นแล้วมันเหมือนปูไง
เออใช่ใช่แต่มันเหมือนแต่มันเหมือน <chuckles>
เดี๋ยว กูมานักไปอาบน้ำก่อน
ได้
ได้ได้
อ๋อ จำมันละ เป็นกั้ง
เออ
บอกว่ามันเป็นกั้ง ไม่รู้ว่าโผล่มาตอนไหนไม่รู้กูอยากดูตอนนั้นแหละ ไม่โคตรอยากดูเลย
นั้นไหม
เชื่อแต่ยายสปีดสรุปแล้วแกเป็นผีอาฆาตดีอยู่ใช่ไหม มันก็ไม่ได้ดีหรอกแต่แบบว่าก็
ผีอาฆาตดี รอรอช่วยวิญญาณหญิงสาว
แต่ผู้ชายนี่คุยขาดหมดเลย
<laughs> ของเอเลี่ยนบนรอดอะ
ฝั่งเอเลี่ยนบอกเอาไว้สืบพันธุ์มานะ จะไม่โคตรสนุกเลยอ่ะ โอ้แล้วต่อไปก็จะเป็นผีตัวไหนอีกอะมันจะเป็นแบบอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆหรือเปล่าการ์ตูนมันนะ
เรื่อยๆเลย
มันจะเป็นแบบว่าไปเจอผีตัวหนึ่งไปเจอผีตัวหนึ่งไปเจอเอเลี่ยน
คือหนัง หนังเรื่องนี้มันครบรสเลยไหมต้องรอดูเลยเออ
เหรอ ครบรสเลยวะ
ใช่ใช่มีหมดเลย
แค่นี้ก็ครบแล้วนี่กูว่าแบบเชื่อมันดูแบบ แปลกแปลกมากเลยนะที่ปกติกูจะไม่ชอบพระเอก ไม่ชอบคนเลยว่ะไม่ชอบคนที่แบบขี้แงเงี้ย
อืม ที่แง่แอ๊กแอ๊กอะไรอย่างงี้แต่เรื่องนี้เสียงแบบทั้งแอ๊กก็ดี
ชอบ มันประเด็นอะเอาเริ่มแต่ตอนมันขี้แงก่อนเว้ย
เออเออ เออ
มันเป็นคนไม่มีเพื่อนอะแต่แบบมันพยายามเข้าหานะเว้ยมันไม่ใช่มันไม่พยายามนะเว้ย
<laughs> ถึงไม่พยายาม
แต่การพยายามของมันก็ส้นตีนเฉยๆอะเข้าใจป่ะ
เออเออ
เออ มันไม่ใช่ว่าแบบว่า มันไม่ได้ชักว่าวอ้วนๆอยู่บ้านแล้วมันโดนรถชนเข้าใจป่ะ มันพยายามเว้ย มันไม่ได้เหมือนอิเซไกเรื่องอื่นๆอะมันไม่ใช่อิเซไกด้วยซ้ำนะใช่ไหมล่ะ แต่แบบมันพยายามเว้ยมันพยายามอยู่อะมึงเข้าใจป่ะ
เออไม่ใช่ไม่ใช่
มันพยายามด้วยตัวของมันเองอะ ถึงมันจะ <laughs> เนี่ยถึงมันจะเป็นแบบเนี้ย
เอ้าเรื่องมนุษย์ต่างดาว
เป็นที่บรรดาเลย
ผีมีจริงเหรอ
<laughs> ผีมีจริงแล้ว
โถ่เอ้ยเรื่องผีจะมีจริงได้ยังไง
<laughs> โถ่เอ้ยแล้วมันจะมีจริงได้ยังไง
เออเสียงขำก็อีกนะฮะ
เชื่อคำไอ้เหี้ยแต่แบบว่ามันพัฒนาดีนะเว้ย มันไม่ได้ดูน่ารำคาญอะเอาไงมันไม่ดูน่ารำคาญอะ แบบตอนที่แบบมันก็ไปอยากจะมีเพื่อนอยากจะมีอะไรมันก็พยายามด้วยตัวของมันเองแล้วตอนที่มึงบอกว่ามันแอคใช่ไหมตอนที่มันดูแอคตอนที่มันเป็นไหนว่ามันเป็น
เป็นโอคารุน ร่างใหญ่สปีด
ไอ้ร่างใหญ่สปีดมันอะมันหานะเว้ยกูว่ามันหามากกว่านะเว้ย คือมันพยายามแอคอะคือมันแอคแหละมันแอคแหละเว้ยแต่แบบ
มันหาละ ปวดหูเลยว่ะ
โอ้ยปวดหูเว้ยโอ้ยแพ้เว้ยแพ้แน่เว้ย คือคำพูดมันอะแอค
โอ้ย เลี้ยวไม่ได้
คำพูดน้ำเสียงมันอะแอคแต่สิ่งที่มันพูดอะมันไม่ใช่สิ่งที่แอคอะเข้าใจป่ะ
เออ
มันดูสวนทางกันอะแม่งเลยโคตรเท่เลย มันเลยฮาเลยอะ เชี่ย
อืม
แม่ง สนุกไปหมดอะแม่งเรื่องแบบเนี้ยเนี่ยดีอย่างงี้ มีซีซั่น2ทั้งภาพทั้งอะไรมันดีหมดเลยอะ ดีหมดเลยจริงๆอะ